มาแล้วมาแล้ว โอ้ ยก โอ้ บางน้ำเปรี้ยวร้อยห้าสิบไร่ท่านผู้ชม สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี นานานักตกปลาทุกท่าน วันนี้ลุงหมง มาตกปลาที่บางน้ำเปรี้ยว ท่านผู้ชม บ่อกึ่งธรรมชาติ คนเยอะวันนี้ ก็ เหยื่อลุงหมงวันนี้ เป็นเหยื่อที่ลุงหมงบ่มมา ได้สามคืนแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวจะมาเทสลองกันว่าวันนี้ปลาจะเข้าดีไหม ครับผมเดี๋ยวส่วนผสม ของเหยื่อ ไปดูกันเลยครับ ว่ามีอะไรมั่ง เป็นลำคั่วหนึ่งถุง ขนมปัง ป่น หนึ่งถุงครับ ท่านผู้ชม ขนมปังหนึ่งถุงลำหนึ่งถุง ไข่เขียว ขนมปัง ไข่เขียวหนึ่งถุง หัวเชื้อมัฟฟิน ครึ่งถุงท่านผู้ชม ใส่เยอะเดี๋ยวฉุนกลิ่นแรง จะทำให้ ปลาไม่เข้า เชื้อมาฟิต ครึ่งหนึ่งประมาณ สองถึงสาม กำมือท่านผู้ชม กากมะพร้าว อบแห้ง หนึ่งถุง หาซื้อตาม ร้านตกปลาเหยื่อตกปลาทั่วไปท่านผู้ชม วันนี้เราจะบ่ม บ่ม ไม่ได้หมัก เพราะว่าถ้ามีหมักมันก็จะมีน้ำผลไม้รวมพวกลูกยอกล้วย ลุงหมงทำไปแล้วแต่ว่า มันยังไม่ได้ที่ทำไว้ได้ ประมาณ สี่ห้าวัน เดี๋ยวรอประมาณสักสิบวัน เดี๋ยวลุงหมงจะมา หมักน้ำลูกยอแล้วก็กล้วยดอง น้ำผึ้ง นี่ หัวอาหารปลากินพืช หนึ่งถุง แบบบดละเอียด ให้เข้ากันท่านผู้ชม แล้วลุงหมูจะไปตก บ่มไว้สักสามคืน เดี๋ยวลุงหมูจะไปตก ส่วนแยม แยมโล เดี๋ยวเราจะไป ใส่น้ำหมายท่านผู้ชม ครับผมส่วนผสมของลุงหมงเหยื่อลุงหมง เหยื่อบ่ม จะเก็บไว้สามคืนบ่มไว้ เป็นอันเสร็จสิ้นท่านผู้ชม ส่วนเหยื่อที่เกี่ยว เป็นมันหมูหมักน้ำผึ้งที่ลุงหมงหมักเอาไว้ห้าคืนท่านผู้ชม เดี๋ยวจะมาลองกันว่า ปลาจะเข้าดีไหม เคยเห็นของนานะเขาจะหมัก เฮลูบอยแต่ลุงหมงหมักน้ำผึ้งอย่างเดียว ไปดูกันเลยครับว่า ง่ายๆครับท่านผู้ชม ว่าลุงหมงวิธีหมักของลุงหมง แบบไหน ครับ สลับกับเม็ดโฟมวันนี้ นี่ครับท่านผู้ชม มันหมูที่ลุงหมงหมักน้ำผึ้ง ครับ หนังแบบมันแบบนี้นะท่านผู้ชม หนังเราเก็บไว้ทำแคบหมูก็ยังได้ท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม หลังจากเราได้เสร็จแล้ว อันนี้น้ำผึ้งลุงหมงเอามาจากบ้าน เดี๋ยวลุงหมง หนึ่งเป๊ก ท่านผู้ชม ไม่เต็ม หนึ่งเป๊กท่านผู้ชม เราก็คนให้เข้ากัน เราจะเก็บไว้ในตู้เย็นท่านผู้ชม ไม่มีเสีย สูตรของนานะ เห็นนานะเขาจะ หมักเฮลลูบอย ของลุงหมง หมักน้ำผึ้งนะท่านผู้ชม เอา ไม่มีผิดไม่มีถูกท่านผู้ชม นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็จะเก็บไว้ในตู้เย็น ประมาณ สามถึงห้า คืน เราก็สามารถไปเกี่ยวตกได้ท่านผู้ชม ขั้นตอนก็มีแค่นี้เรียบร้อย นี่ครับท่านผู้ชม หมาย ดูบรรยากาศหนึ่งร้อยห้าสิบไร่ท่านผู้ชม บ่อบางน้ำเปรี้ยวหนึ่งร้อยห้าสิบไร่กึ่งธรรมชาติ เดี๋ยวลุงหมงน่าจะเคลียร์หน้าหมายสักหน่อย เพราะว่าเวลาปลากินแล้วเดี๋ยวมันจะติดหญ้าพวกนี้ ลุงหมงไม่แน่ใจว่าตรงนี้ มันจะมีตอหรือเปล่า ถ้ามีตอก็ต้องย้ายหมายใหม่แล้วท่านผู้ชมน่าจะเปิดหมาย ครับเดี๋ยว ขอตัวเคลียร์หน้าหมายแป๊บครับ ลุงหมง เพิ่มแยมหน้าหมายท่านผู้ชม แยมโล ลงไปแล้วท่านผู้ชมสองคัน เรามาลุ้นกันนะครับวันนี้ว่าลุงหมงจะหมานไหม มาแล้วท่านผู้ชม ตัวแรก เด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้น เด็กแว้น ครับท่านผู้ชม จีนแว้น รุดเลยอ่ะรุดแล้ว แต่จีนเนี่ยนะ พอมากินนั้นล้ำ ก็ของไก่ของปึง โอ้ท่านผู้ชม อันนี้ตอหรืออะไร โอ้ งานเข้าแล้ว อืมกินแล้ววัดช้าไปหน่อย ต่อเลย ต่อไหม ต่อไหม วัดช้าไป
เข้าต่อเหรอ
อืม
ออกมาเพลง
เด็กแว้นเด็กแว้น
กินหมูด้วยเหรอเนี่ย
โอ้ฮะ
กินหมูเหรอ
โฟม โฟมปะ
หมู หมู
อืม
กินหมูด้วย
หมู
ไม่น่าเปิดเปิดเลยมั้ง บอ ไอ้ทิ้งไว้
มันหมู มันหมูหมักน้ำผึ้งทำงานแล้ว
น่าจะ น่าจะทิ้งไว้อีกสัก
อืม
ห้าหกเดือนนะ
ครับ
กลางปีหน้าเปิดพอดีเลยยี่สกกำลังสวยไปหน่อย
เด็กแว้นเด็กแว้น ปลาจีนแว้น
ปลาจีนเหรอ นี่ปลาจีนเหรอ
จีนแว้น
โอ้หัวใหญ่
ปลาจีนเด็กแว้น
หัวใหญ่
นี่ครับท่านผู้ชม มีแต่แว้นแว้น วัยรุ่นบางน้ำเปรี้ยว
ใหญ่ไหนสองร่างตรงไหนนะ
นี่ครับ น้ำเริ่มเข้า โดด เว้นเว้นเว้น โยก โอ้ แบบนั้นท่านผู้ชม กินมันหมู ทำงานมันหมูทำงาน โอ้ แหวน อุ้ย มาแล้วมาแล้ว โอ้ โยก มันหมูทำงานแล้วท่านผู้ชม มันหมูหมักน้ำผึ้ง โอ้ มาอีกแล้วโอ้โห มันหมูทำงาน โอ้โอ้โอ้แว้นแว้นแว้น แว้นอีกแล้ว เอา เราจะยก ยก เออ
มันหมูคาปากเลย
นี่ครับท่านผู้ชม มันหมูหมักน้ำผึ้งอ๋อหลุด ตัวที่สวย โอ้ โอ้ โอ้เข้าปลา ออกมา มีอยู่มีอยู่มาแล้วมาแล้ว ออกแล้วออกแล้ว มาแล้ว โอ้ มันหมูมันหมู สูตรเด็ดสูตรเด็ดท่านผู้ชม มันหมูอบน้ำผึ้ง หมักน้ำผึ้ง ครับท่านผู้ชมปลารวม ครับ ปลาในวันนี้ โอ้ บางน้ำเปรี้ยวร้อยห้าสิบไร่ท่านผู้ชม เด็กแว้นก็ยังมีเล่นอยู่ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ฝากให้กำลังใจลุงหมงด้วยนะครับวันนี้ลุงหมงมาตกปลาที่บางน้ำเปรี้ยวก็ได้เลยนะครับ มันหมู หมักน้ำผึ้งแล้วก็ ลำสูตรลุงหมงที่ผสม ครับผมคลิปนี้ ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวติดตามลุงหมงคลิปต่อไป ว่าลุงหมงจะไปตกปลา บ่อไหนหรือหมายธรรมชาติครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ฝากให้กำลังใจลุงหมงด้วยนะครับ ครับผมครับสวัสดีครับ